แถบธงแดงขาวน้ำเงิน จงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลก
ชนะศึกแต่แพ้สงคราม
คำว่า ชนะศึกแต่แพ้สงคราม หมายถึงอะไร สำนวนไทย ชนะศึกแต่แพ้สงคราม หมายถึงการได้รับชัยชนะในบางส่วนของการต่อสู้ แต่พ่ายแพ้ในภาพรวมของเป้าหมายหลัก เปรียบเสมือนการชนะในสนามรบแต่ไม่บรรลุเป้าหมายสูงสุดของสงคราม มักใช้ในบริบททางการเมืองหมายถึงกลุ่มหรือบุคคลที่ประสบความสำเร็จในบางประเด็น แต่ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายหลัก หรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยรวมได้ ตัวอย่างเช่น พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้ง แต่ไม่สามารถผลักดันนโยบายสำคัญให้ผ่านได้ บริษัทที่ชนะส่วนแบ่งการตลาดในบางกลุ่มสินค้า แต่ยอดขายโดยรวมไม่ดี ทีมกีฬาที่ชนะหลายแมตช์แต่แพ้ในรอบชิงชนะเลิศ ศึกและสงครามต่างกันอย่างไร ศึกหมายถึงการต่อสู้หรือปะทะกันระหว่างสองฝ่ายในช่วงเวลาสั้นๆ มักเกิดขึ้นในสนามรบที่มีเป้าหมายเฉพาะเจาะจง เช่นยึดครองพื้นที่ยึดเสบียงหรือกำจัดกำลังพลศัตรู สงครามหมายถึงความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายหรือมากกว่าที่ยืดเยื้อยาวนาน เป้าหมายหลักของสงครามคือการเอาชนะอีกฝ่ายโดยสิ้นเชิง อาจใช้กลยุทธ์หลากหลายรูปแบบทั้งการทหารการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรม สรุป ศึกเป็นส่วนหนึ่งของสงคราม สงครามมีขนาดใหญ่และซับซ้อนกว่าศึก เป้าหมายของศึกมักเฉพาะเจาะจง เป้าหมายของสงครามคือการเอาชนะโดยสิ้นเชิง ชนะศึกแต่แพ้สงครามหมายถึงชนะในบางประเด็นแต่ไม่บรรลุเป้าหมายหลัก ตัวอย่าง สงครามโลกครั้งที่สองประกอบไปด้วยหลายศึก เช่นยุทธการที่นอร์มองดี ยุทธการที่สตาลินกราด ทีมฟุตบอลอาจชนะหลายศึก แมตช์ในการแข่งขันแต่แพ้สงคราม ไม่ชนะเลิศ หวังว่าคำอธิบายนี้ช่วยให้เข้าใจความแตกต่างระหว่าง ชนะศึกแต่แพ้สงคราม ได้ดีขึ้น